วันนี้นะคะจะไปฉีดวัคซีนโควิดที่เซาเคนพอดีว่า book แม่เพิ่งกลับมากำลังเดินทางไปที่ ขึ้นรถเมล์ ทางนี้ รอรถเมล์ตรงนี้ อุ้ยเร็วไป95 sorry เอาแม่เอาบัตรรถแท็บไปดิ
โอเค thank you
Thank you. มาถึงเซาท์เคนซิงตันแล้วกำลังจะหา vaccine center นะ
ต้องถามใครก็ดู ถามช็อปนี่ก็รู้มั้ง แวะซื้อหวยเนี่ย
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย ก็บรรยากาศก็ดีอยู่แม่ต้องเข้ามาใกล้ๆไม่งั้นมันไม่เห็น
ระวังเดินไปหาหมอฉีดยา
จะไปฉีดยาเนี่ยมีป้ายบอกแบบว่า แต่ตรงนี้เขาก็แบบว่าเป็นร้านกาแฟนั่งกินได้ ถ้าฝรั่งอย่างเงี้ยเขาไม่หนาวเขาหรอกอากาศเขาดี พอดีว่ามาที่ center แล้วก็ นัดบ่ายโมงครึ่ง
ตาอยู่บ้านกินอะไรน่ะ
แล้วทีนี้พอไปแล้วเขาบอกว่า ยังไม่ถึงเวลาเพราะตอนนี้เป็นประมาณเที่ยงครึ่งเขาก็เลย
เดี๋ยวจะส่งภาพให้ดูถ่ายรูปตาที่เมือง
ให้ ออกมารอข้างนอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปก็เลยต้องมาหากาแฟกิน
โอเค โอเคนะ
เนี่ยก็เลยพาแม่มานั่งกินกาแฟอยู่เนี่ยที่ร้านกาแฟตรงนี้สวยงาม ดูสิวันนี้แดดดีด้วยแหละ
เดี๋ยววันจันทร์ก็ไปทำงานแล้ว
วันเนี่ยต้องมาฉีดวัคซีนก่อนเพราะว่า ตอนนี้คือคน 40 ก็ได้ฉีดแล้วซึ่งดิฉันก็อายุ 42 แล้ว ก็เลย
อยู่เมืองไทยละเหี้ยมเกรียมเลย
ดูอยู่ที่นี่ดูแต่เสื้อสวยดีอะถ่ายแล้วออกมาสวย
หนาวใส่เสื้อสามชั้นเนี่ย
รอกาแฟที่นี่เขาแบบว่า
นั่งกลางแดดถ้าบ้านเรานี่ก็ไม่อะที่นี่ไม่นะหนาวแต่ก็ใส่เนี่ย
เอามาแล้วกาแฟ
กินกาแฟ Yes
ขอบคุณ thank you
thank you
ที ไม่เอา เนี่ย English breakfast tea น่ารักมากเลยอ่ะ ดูถ้วยทีสิ ใส่ทีละนิด แล้วเดี๋ยวมันไม่ร้อน แล้วก็ใส่
เนี่ยทีที่นี่เขาจะมีเนี่ยนม milk อ่ะ milk อ่ะ เติม แล้วไม่มีน้ำตาลก็ผสมมาแล้วมั้งเนี่ย
นี่ ไม่มีน้ำตาล เราเอาน้ำตาลเหรอ
เออไม่เอา
นี่คาปูชิโน่
แค่นี้แหละก็ดื่มได้แล้วตรงนี้เท่าไหร่รู้ไหม3 ปอนด์กว่า
150 บาท
150แต่ลำบาก ห้องน้ำไม่มีเหมือนบ้านเรา นี่กินนี่เพื่อจะขอเข้าห้องน้ำกันนะ
ใช่ เสียตังค์เพราะว่าต้องการจะเข้าห้องน้ำปี โอ้ยแม่ Thank you. No, it's fine. No. Oh yes, if you can. Yes, please.
เนี่ยเอาของแม่เนี่ย
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
ชาอะอังกฤษผู้ดีอังกฤษ
มันก็จืดๆอ่ะบ้านเราเขาคงไม่กินกันหรอกเพราะว่า
เนาะ
ไม่มีน้ำตาลแต่ที่นี่ธรรมเนียมเขาเนี่ยไปไหนก็นั่งกินมันเนี่ยก็คุยกันนะแต่ก็ได้ อะไรอะอรรถรสดี
เออ Thank you. แม่เสร็จเนี่ยแต่ก่อนมันเป็น museum อะ แต่เขาปิดไป เขาก็ให้ทำเฉพาะ ป่ะ เป็นไงฉีดเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ฉีดเสร็จแล้วค่ะ อ๋อไม่มีความรู้สึกเลย
เออ
อ๋อมือเบาเบามดกัดยังจะมาอะไรเนี่ยเอ็ก
แอสตราเซเนกา
แอสตราเซเนกา
อ๋อ โอเคฉีดเสร็จแล้วล่ะเนี่ยกำลังจะกลับละ เดี๋ยวไปซื้อข้าวสาร เช็ดมือยัง ขอบคุณนะที่ติดตามแล้วเดี๋ยวจะถ่าย มาให้ดูใหม่ นี่กินช็อกโกแลตนะหิวอ่ะ
กินช็อกโกแลตต่อ
อุ้ยแต่ก็แขนเริ่มถ้ายกเงี้ยเริ่มแบบตืดๆแล้วนะ ตัวยามันออกฤทธิ์ไง
แล้ว เออ
โอเค เอามากินมั้งสิ แบะมาอันหนึ่ง
อืม ตัว
โอเคแค่นี้นะ บ๊ายบาย